ขบวนรถพิเศษสินค้าหอวัตถุด่วนที่ 986 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพ กำลังเข้าเทียบสถานีชุมทางตลิ่งชันในชานชาลาทางที่ 2 ครับ วันนี้นำโดย GA ครับ GA หมายเลข 4559 ครับ ความยาว 7 คันครับ มีรถพักพนักงาน 1 คันเป็นบสพ 1004 รถบรรทุกสัมภาระหอวัตถุขนาดเล็ก 2 คันหน้าครับ เป็นบชส 1 คันและบกข 1 คัน ตามด้วยรถบรรทุกสัมภาระชิ้นใหญ่และมอเตอร์ไซค์อีก 4 คัน และด้านท้ายมีดีเซลอีก 1 คันครับ เสียงเบรกแสบแก้วหูดีมากครับ ด้านท้ายมีดีเซลฝากท้ายมา 1 คันด้วย รับแจ้งว่าจะมีการตัดที่นี่ และคาดว่าจะส่งเข้าโรงรถจักรธนบุรีต่อไปครับ ดีเซลฝากท้ายนะครับ ตัดที่ตลิ่งชัน 1 หัวนะครับ เป็นดีเซล 4226 ที่ ตายขณะทำขบวน 170 นะครับ จะเป็นเหตุให้ 170 ล่าช้ากว่า 5 ชั่วโมงเศษ ออกจากสถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับทำการเบี่ยงขวา ไปวิ่งร่วมทางขึ้นครับ
เอาไปแล้วออกมาต้องไปเอาเองที่ประกันสังคมนี่เหรอ
แค่ให้เขาเกี่ยว